และนี่ก็คือ The Face Thailand Season หก อี พี หนึ่ง อ่ะ
จอสะพรึง
ให้กี่คะแนน เพราะว่าเราเพิ่งดูจบกันไปเมื่อกี้ ได้กี่คะแนนดีสำหรับ อี พี หนึ่ง เต็มสิบ
ก็ประมาณเจ็ด
เจ็ด เจ็ดนี่คือพอใช้เหรอ
เจ็ดก็คือกลางๆยังเออแต่ว่าชอบหกสุดท้ายช่วงสุดท้ายที่แบบว่า
กลางกลาง ถ้างั้นกูเอาไปห้าพอ
โอ้โหน้อยเลยเหรอ
แบบเราคาดหวังเยอะอะ
อ๋อ
เหมือนเราคาดหวังคาดหวังค่อนข้างเยอะเพราะมันแบบในช่วงเวลาที่หายไปแล้วก็มึงอาจจะไม่ได้ติดตามเพจ The Face เท่าไหร่
อือฮะ
แต่คือกูติดตามตลอดแล้วคือชีเต้นางเคลมมากว่าซีซั่นเนี้ย
ต้องจึ้ง
มันจะเป็นอะไรที่ original
อืม
แบบมันจะไม่แบบมีกติกาอะไรมั่วซั่วแล้วมันจะมีความแบบ original
แต่ อี พี แรกปุ๊บงงอยู่
แต่พอเปิดมาปุ๊บ
<laughs> ยังงงอยู่เลย
งงเลย
เออ
original ช่วงนางเคลมเลยว่าอ่ะอะไรแบบเดิมๆอย่างเงี้ยเราจะไม่มีแบบมาแบบกติกาอะไรประหลาดประหลาดละอ่าก็เลยแบบฮะพอเปิดมาถึงก็ฮะเลยแบบฮะอ่ะเริ่มต้น
อืม
อี พี ก็คือเป็นรอบ
เลือกคน
first impression
อืม
และ original ช่วง
ก็ยังดูงงๆในระบบอยู่
งงก็คือรายการเนี่ยคัดมาแล้วหกสิบกว่าคน
อ่า
ให้มา first ให้ mentor มา first impression
จิ้มเลยเลือกผัก
อ่ะเหมือนซื้อของแมคโคร
อืม
หนึ่งเดินดูจิ้มมาให้เหลือสี่สิบห้าคน
พอจิ้มมาแล้ว mentor ยังงงอยู่เลยว่าอ้าวจิ้มมานี่คือเลือกหรือว่าทิ้ง
เออ
เออ
ก็คืองงทุกคนก็คืองงคนดูก็งงแล้วก็เป็นเบรกที่แบบอ่อม
ใช่ เออ
<laughs> แบบทำอะไรคือแบบ
ไม่มี
ทำอะไรกันอยู่
ถ้าไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็ได้
เออ
ก็เอาซีนตรงเนี้ยไปไว้ตรง photoshoot เลยก็ได้
ตัดไปเลยตัดทิ้งไปเลยฮะ
หรือตัดทิ้งไปเลยก็ได้ให้แบบให้เหลือสี่สิบห้าคนแต่แรกอะ <laughs> แบบ
เออแบบเป็นคนที่คัดเลือกมาแล้วสี่สิบห้าคน
อ่าแบบ คือไอ้ cut ตรงเนี้ยตัดตัดซีน cut นี้ออกไปเลยแล้วก็แบบเข้ารายการว่าเหลือสี่สิบห้าคนแล้วนะ
เออ
อ่า photoshoot กันจบปึ้งไม่
ก็จะมีเวลาไปอย่างอื่นมากขึ้น
อืม คือแบบมีทำไมอะเบรกแรกคือไม่ต้องมีก็ได้แบบมา first impression แล้วก็แบบเดินดูหน้าแล้วก็แบบไม่ได้ดูผ่านกล้องด้วยอ่ะ
อืมจริงๆคัดแบบว่าเราเลือกมาแล้วจาก
อืม
mentor เป็นการ first impression ตึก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 สิบวิก็คัดไปได้เลยก็ได้
อืมทำทำไมอ่ะ first impression first impression
<laughs>
ก็รู้สึกว่าเป็นรอบที่ทำทำไม
อืม
แล้วก็น่าเบื่อด้วยอะเป็นรอบที่น่าเบื่อ
เออมันไม่สนุก
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยน่าเบื่อมาก
แต่พอเข้าช่วงต่อไป
อ่ะ ช่วงที่สองเป็นเป็น photoshoot ละ
อืม
แต่ทีเนี้ยไม่รู้ว่ามึงจำซีซั่นก่อนได้ไหม คือปกติแล้วเนี่ยรอบ photoshoot เนี่ย เขาจะเดินเข้าเซต
ถ่ายรูปอืม
มันจะเหมือนมีเซตตากล้องอยู่ในเซต แล้วก็เดินเข้าไปถ่าย
อืม
ได้หนึ่งแชะ ปึ้ง แล้วก็ mentor ก็จะ comment ตรงนั้นเลย
อืม
ซึ่งมันมันไม่มีในตรงเนี้ย
มันหายไป
มันหายไปแล้วก็กลายเป็นว่าทุกคนอ่ะ ต้องไปถ่ายรูปกับ product ที่เป็นครีมเอ่อลูกค้า
ลูกค้าอืม
something สักอย่าง
อืม
ก็จำชื่อแบรนด์ไม่ได้ด้วย
อืม
ถ่ายมา แล้วก็รูปขึ้นข้างหลัง mentor ดู เราไม่เห็นไม่รู้อ่ะกลายเป็นว่าคนดู นี่รู้สึกว่าคนดูอ่ะไม่ได้รู้สึกถึง ศักยภาพของผู้แข่งขันเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่ามันแบบมันมาเห็นก็คือแบบรูปออกมาแล้วว่าเราไม่ได้เห็นแบบหน้าเซตหรือไม่ได้เห็นแบบ
อืม
backstage ที่แบบแบบ
เขาถ่ายยังไงเขาทำยังไงยังไง
เออใช่เหมือนแบบว่าคนเนี้ยมัน
มีโพสต์ยังไงหรือว่าแบบเออเจอกล้องแล้วเป็นมีไรเรียกยังไงอืม
อืมอืมอืม ใช่ใช่ มาถึงก็แบบรูปออกมาแล้วแล้วก็ คือหน้าเซต mentor อยู่หน้าเซตจริงๆเขาอาจจะเห็น แต่พอตัดออกมาแล้วว่า
มันไม่มีช่วงนั้น
คนดูอ่ะ สัมผัสไม่ได้ คนดูก็คือตัวเราเอง
อืม
ตัวเราเนี่ย สัมผัสไม่ได้ไงแต่ว่า mentor หน้าเซตก็อาจจะสัมผัสได้แหละแต่อีออกมาแล้วเราเราไม่รู้สึกอ่ะ
อืม หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงที่ถ่าย photoshoot เลยก็ได้นะ
อืม
mentor อะไร
แต่คนดูไม่รู้สึก นี่ไม่รู้สึก คนอื่นรู้สึกเปล่าไม่รู้แต่นี่ไม่รู้สึก
ก็คือไม่เห็นรูปเลยอะ
อืมแปลกๆอ่ะ
อืม
แล้วก็การแบบ การคอมเมนต์ของ mentor ก็ไม่ค่อยมีปะ
ยังงงๆอยู่
อาจจะเป็นช่วงที่แบบกำลังปรับจูนก็ได้
เออเหมือนยังแกว่งแกว่งตั้งแต่ช่วงแรกจนช่วงสองก็ยังก็ยังไม่นิ่งอ่ะ
อืม เอออาจจะแบบกำลังจูนอินกันอยู่อะก็รู้สึกว่าเหมือนแบบ
เออ เออ
พูดน้อย ยังแบบไม่ค่อยมีซีนเท่าไหร่
เออ
ก็
ก็พอไปช่วงต่อไป
แล้วรู้สึกไงกับช่วงนี้
ก็ไม่มีอะไรแบบว่าไม่ได้น่าสนใจอะไรแบบ
อืม
ไม่ได้ดูแบบว่าเอ้ยอะไรเงี้ย
คือถ้าเทียบกับซีซั่นเก่าๆที่เราดูอะ photoshoot เนี่ย
มันจะเห็นเลย
ใช่ มันจะมีเหมือนแบบเข้าฉากไปปุ๊บถ่ายรูปขึ้นปึ้งแล้วเราจะว้าวแบบ ว้าวแบบคนนี้เดินเข้ามาแล้วแบบพอแบบรูปขึ้น โอ
เอ้อ
ขึ้นกล้องนี่อะไรแบบเนี้ย
เออดูเก่งดูแบบมี
เออ
energy อะไรเงี้ย
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะการตัดต่อหรือว่าเพราะอะไรก็ตามแต่แต่เราสัมผัสไม่ได้ถึง
ยังนิ่ง
อืมเรายังสัมผัสไม่ได้ถึงบรรยากาศอะไรแบบนั้นที่มันแบบ ว้าวจังเลยแบบคนนี้เดินเข้ามาปุ๊บถ่ายขึ้นมาปั้งแบบ
อืม
โหสุดยอด
อืม
ก็ไม่ได้รู้สึก แล้วก็
ช่วงต่อไป
รอบต่อไปจะเป็นรอบ
เดินแบบปะ
รันเวย์
อืม
รอบเป็นรอบรันเวย์ รอบรันเวย์ก็จะ ปิดหน้า
อืม
ใส่วิก แล้วก็เดิน รู้สึกยังไงกับรอบนี้
กูเอ่อไม่รู้อะหมายถึงว่าไม่รู้วิธีการเดินแบบว่าอันไหนดีหรือไม่ดีแต่ว่าที่ดูอะคือมันเร็วจนแทบดูไม่ทันอะว่าแบบเอ้ยคนนี้มันเดินดีหรือไม่ดี
เหมือนกัน
คืออย่างซีซั่นก่อนๆอะมันจะมีแบบว่าเห็นช็อตเดินประมาณนึงแล้วก็แบบเริ่มแบบมีคอมเมนต์หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เนี้ยคือมันเดินเหมือนตัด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 แล้วก็เห็น
ใช่ อืม แบบแบบอะอืม
มายืนแล้วอะ แล้วก็คอมเมนต์ว่าโอเคเดินคนนี้ดีคนนี้ไม่ดีอะไรเงี้ย เออ
คือรอบเนี้ยเขาเปิดเปิดรอบมาเลยก็คือทุกคนจะต้องเดินด้วยรองเท้าส้นสูงจากแบรนด์ชู
อืม ขายของละ
ก็ขายของอีกแล้ว
<laughs> ขายของ
photoshoot ขายของหนึ่งรันเวย์ขายของสอง
เออ
คือแบบว่าสปอนเซอร์มันเยอะอะมันแจกจ่ายกันไม่หมดรีบขายเหลือเกิน
ก็ขายได้แต่ว่าพอมันตัดออกมาแล้วอะ
อันเนี้ยก็เลยแอบรู้สึกว่าที่ตัดแปลกๆเนี่ยเพราะสปอนเซอร์เข้าหรือเปล่าเพราะกูแอบรู้สึกว่า จะ insert เข้าไปที่เท้าบ่อยมาก
อ่า
สังเกตไหมแบบเหมือนแบบสมมติเดินเดินอยู่ปุ๊บ insert เข้าเท้าปั้งฉันยังดูไม่ทันเลยเดินเป็นไง
อ๋อ อ๋อไม่ได้ดูตอนเดิน
อ้าวเข้าเท้าละ
ก็อาจจะเป็นตอนถ่าย production ที่เขาแบบว่าโดนบีบว่าแบบเอ้ยอยากให้มีซีนแบบ
อืม
ให้เห็นเท้านะอะไรเงี้ยเพื่อที่จะขายลูกค้าแต่ว่าพอองค์รวมตัดออกมาแล้วอะพอมันมันอยู่ในซีนบ่อยๆอะมันไม่เห็นการเดินปะ
เห็นเท้าเห็นรองเท้าไง การเดินมันไม่ continue อ่ะ
เออมันไม่ได้เห็นแบบว่าการเดินทั้งทั้ง overall อะ
อืม ทั้ง ตั้งแต่แบบตั้งแต่ปลายรันเวย์จนถึงเอ้ยตั้งแต่
ต้น
อืมต้นรันเวย์จนถึงปลายรันเวย์อ่ะ
เออเริ่มต้น อืม
เราไม่เห็นขนาดนั้นนะ สมมุติเดินออกมาปุ๊บเดินได้นิดนึงตัดเข้าเท้ามาถึงปึ้งถึงปลายละโพส
อืม อ๋อและอีกอันหนึ่งที่มีคนหนึ่งที่เขาบอกว่า เดินแล้วอยู่ๆให้ใส่รองเท้าแล้วก็ไปเดินเลยอ่ะแสดงว่า back back หมายถึงว่า back ของ production อ่ะ
backstage เหรอ
มันต้องมีความงงประมาณหนึ่งเว้ยเพราะตัวตัวคนผู้เข้าแข่งขันยังงงเลยเห็นป่ะบอกเนี่ยก็เขาบอกให้หนูเดินใส่รองเท้าแล้วก็อยู่ๆก็มาเดินเลย
แต่ก็ไม่แปลก ไม่รู้ว่ากูรู้สึกว่าถ้ามาประกวดก็
ก็ต้องพร้อม
อืมก็อาจจะแบบเกิดอะไรขึ้นก็อาจจะต้องแบบ
อ่า พร้อมอยู่แล้ว
manage ตัวเองอะ
อืม
เขาให้ทำอะไรก็แบบมันต้องแบบ
ต้องพร้อม
อืมใช่ใช่มันอาจจะ เพราะฉะนั้นเขาจะเอาอะไรมาให้ใส่อะไรก็ จัดการตัวเองเนาะอันนั้นอืมจัดการตัวเอง
อืม แต่อันนี้ก็ยังนิ่ง
Edit เร็วมากอะ
เออ
คือ The Face อะมันเป็น reality อะแต่ว่ากูรู้สึกว่ามันมีการใส่
อืม
transition ใส่ edit อะไรที่มันเยอะจน
มันฉึบฉับไปเออ
อืมอืม เราอยากเสพ reality อะเราอยากเสพอะไรที่มันแบบเออ
เออคำพูด จังหวะ
ใช
การคอมเม่นต์
reality อะแต่กลายว่ามันแบบมัน edit เยอะมากอะ
เออ
มันเลยแบบอืม ดู
ก็มีผล คนตัดก็มีผล เยอะ
อะไรใหม่ๆ
<laughs> อะไรใหม่ๆเออ
<laughs> ก็อาจจะอะไรใหม่ๆ แต่ก็เราก็อยากดูเรียลิตี้อะเนาะเราอยากฟังแบบคอมเมนต์อะ
เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนแทบไม่เห็นการคอมเมนต์ในรอบรันเวย์เท่าไหร่เลยอะ
อืม
น่ะรันเวย์เสร็จแล้วก็
ห้องดำปะ
รอบต่อไปจะเป็นรอบ selection ก็คือเลือกเข้าทีมละ
อืม ยกป้าย
ใช่แล้วรอบนี้ก็จะมีเซอร์ไพรส์ว่ามี master master mentor
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์เท่าไหร่เพราะว่าเห็นตั้งแต่ตัวอย่างแล้วค่ะ
นี่ไฮไลท์แล้วเออ
ก็เห็นตั้งแต่ตัวอย่างแล้ว
รู้สึกไงมึงรู้สึกไงวะ
การที่มี master เหรอ
อืม
เฉยเฉยที่จริงไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ master
เหรอ
ไม่รู้อะกูรู้สึกว่าเหมือนแบบก็ให้พี่แอนเป็น mentor ไปเลยไม่ได้เหรอ
อืม
ใช่ไหมจะมาแบบเป็นแบบ master mentor หรือไอคิวไม่ได้หรือว่ายังไง
คิว คิวไม่ได้พี่แอนเป็นผู้จัด
คิวไม่ได้ คิวพี่แอนไม่ได้เงี้ยหรอก็เลยแบบเอางั้นพี่แอนมาเป็น
อืม
master กันพี่แอนแบบคิวแบบ
ไม่มีค่อยมีเวลา
เออแบบคิวลง mentor ไม่ได้งั้นมาเป็น master ให้หน่อย
ก็อาจจะ
เออ
อาจจะโอเค ก็มีหมายถึงว่ามีคนเพิ่มขึ้น ก็มีรสชาติ มีตัวแปรมาเพิ่มเออ
มีตัวแปรมาเพิ่มแต่แค่แอบรู้สึกว่าอ่ะถ้าเอาพี่แอนอ่ะไปเป็น mentor อีกคนหนึ่งอ่ะกูรู้สึกว่า range ของระดับ mentor มันจะน่าสนใจมากกว่านี้
อืม
คือตอนนี้ mentor สามคนมันมีระดับที่ให้ความรู้สึกไปในทิศทางเดียวกัน
ใจดี
character ด้วย
อืม
คือถ้าเกิดว่ามีพี่แอนมาเป็น mentor อีกคนหนึ่งอ่ะมันอาจจะ
พี่แอนดูฉีกออกมาจาก character นี้
อืมมันจะมี mood ของ mentor ที่แตกต่างกันมากขึ้น
อืม
แต่ก็ดีมั้งอาทีเนี้ยรอบ selection รอบยกป้ายก็ยังยังเหมือนเดิม
ยกป้ายเป็นไง เออ ก็เริ่มเห็น ปะ
กูก็แอบรู้สึกว่าตัดเร็วอยู่แต่ก็
อืม
ตอนที่เหมือนแบบปกติอะ selection อะมันจะถ่ายแล้วเหมือนแบบเห็นรูปตอนที่แบบแต่งเต็มแล้วอะใส่ชุดครบหน้าผมครบแล้วก็มีรูปขึ้นมาใช่ไหม
อืม อืม
ไอจังหวะที่รูปขึ้นอะ รูปมันขึ้นเร็วมากเว้ยแล้วก็ไม่เห็นรูปเต็มตัวด้วยมันเหมือนขึ้น insert รูปเต็มตัวประมาณแบบไม่ถึงวิอะ
อืม
แล้วก็เป็นแบบตัดมาครึ่งตัวฟึ
อืม
บฟึบคือ transition มันเยอะมากกูแอบรู้สึกว่า transition มันรกไปอะ
กูว่ากูว่าเรื่องคนตัดก็มีผลเพราะว่ามันจะมีแบบว่าอ่ะอย่างอย่างซีซั่นก่อนๆอ่ะมันจะมีบางคนที่เราไม่เคยเห็นเลยแล้วเรามาเห็นหลังๆเพราะว่าบางทีเขาตัดช่วงแรกๆของคนนั้นทิ้งหรือไม่ได้มีซีนอะไรอย่างเงี้ยนะพอมาเห็นตอนเนี้ยเหมือนเขาเก็บไว้ทุกคนอ่ะเข้าใจปะทุกคนได้ออกกล้องให้เห็นหมดทุกทุกเฟสอ่ะแล้วพอมันมีเยอะอะฟุตมันเยอะอะแล้วมันแบบพอมันมาย่อยอ่ะมันกลายเป็นว่าไอ้ฟุตพวกนั้นอ่ะมันเห็นทุกคนแล้วมันแบบเออคุณไม่ผ่านนะมาพูดแบบ
อืม
เก็ตปะบ่อยๆอะไรเงี้ย
อืม พูดถึงเรื่องคอมเมนต์ก็ไอ้นี่อีกนะอยากรู้สึกว่าอย่างคนแรกเลยอะจำไม่ได้ว่าคนแรกไหมอะที่เขายกสามอะ
อืม
มีซีนให้แพนเค้กพูดมีซีนให้มาริยาพูดแต่ไม่มีซีนให้แอนโทเนียพูด
อืม อืม
แต่ว่าเขายกสามอะทำไมถึงให้ซีนไม่ครบสามคนน่ะ
ตัดทิ้งเออ
ตัดทิ้งทำไมอะ
เออ
ที่อย่างเงี้ยตัดทิ้ง
เออ <laughs> ที่อันอื่นอะไม่ไม่ต้องการไม่ต้องจำเป็นต้องมีก็ได้ก็ใส่มา
อะไรที่ อะไรที่ไม่ควรจะมีที่เหมือนแบบเอ้าในเมื่อเขายกสามเราก็อยากจะฟังคำพูดของ mentor ทั้งสามคนไหมเพราะว่าเขาเลือกสามคนน่ะ
อืม มันต้องมีอะไรโดดเด่น
แล้วให้เราฟังแค่สองคนน่ะ
อืม
เอาแล้วแอนโทเนียพูดอะไรอ่ะเราก็อยากฟังแอนโทเนียพูดแต่หรือแอนโทเนียไม่ได้พูดหรอ
เออ
อืมแล้วก็ผู้แข่งขันบางคนก็จะมีซีนจากพี่แอนพูดบ้างบางคนก็ไม่มีเลยก็ก็ก็งงๆ
อืม
airtime ดูแปลกๆแล้วก็
เลือก
อีกอย่างก็คือเหมือนตอนคอมเมนต์ก็แอบตัดเร็วๆอะ
อืมพอพอหลังๆปุ๊บก็ตัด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 เลยแบบตัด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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ก็เลือกได้ทีมละสี่คนเนาะ
อืม
ทีเนี้ยพอมันเลือกครบแล้วอะก็พี่แอนก็จะมีสิทธิ์เลือกเข้ามาอีกสามคน
อืม
เพื่อที่จะแจกจ่ายไปแต่ละทีมอีกทีมละหนึ่งคนให้มันครบห้า
เป็นอันอันนี้กูจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่รู้สึกว่าสนุกที่สุด
สนุกที่สุดเหรอ
เออเพราะว่า มันมีรสชาติมากมากเหมือนคล้ายๆเดิมอะนะของกูนะ
อืม
คล้ายๆเดิมแล้วก็รู้สึกว่าดูตั้งแต่ดูมาอันเนี้ยคือสนุกที่สุด
แต่ไม่รู้ว่ากูอ่ะเป็นเพราะว่ากูไปเห็น spoil มาหรือเปล่ากูก็เลยเฉยๆ
อืม
คือกูไปเห็น spoil มาแล้วว่า
ว่ามีใคร
ไม่ใช่ว่ามีใครมี spoil ว่า mentor เลือกได้สี่แล้วเดี๋ยวพี่แอนอ่ะจะเลือกอีกอย่างละหนึ่งกูไปเห็นอันเนี้ยมา
จะเลือกอีก อ่า อืม
พอมาเห็นซีนในรายการก็เลยอาจจะ
เฉย
ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้ว้าวมั้งเพราะว่าเห็นมาแล้วว่าเหมือนแบบมันจะมีแบบเนี้ย
ๆอืม
ก็เลยแบบเฉยๆไปอาจจะไม่เห็น spoil มันด้วยแหละมั้ง
อืมแต่ก็เริ่มเป็นเป็นช่วงที่แบบเริ่มไฟเริ่มเห็นคนว่า การไฟท์เพื่อตัวเอง ในแรกๆเลยอ่ะเขาทำยังไง
อืม
อะไรเงี้ยคนที่แบบไม่ได้จะไม่ได้โอกาสที่อยู่ในรายการแล้วอ่ะ
อ่าอย่างก็ให้ทุกคนมาไฟท์ในเวลา
สามสิบวิ
สามสิบวิ
เออ
สามสิบวิทำอะไร
ซึ่งช่วงแรกมันก็เหมือนกันไงเป็นการพูด
หายใจ
พูดพูดพอมีน้องคนหนึ่งที่ฉีกออกมาแล้วอะ <laughs> ทุกคนก็เริ่ม
ใช่
<laughs> ร้องเพลง
ใช่ทุกคนก็มาพูดเหมือนแบบพูดความในใจหนึ่งสองสามสี่พูดความในใจ
เออ
มีน้องคนหนึ่งมาถึง ร้องเพลง
ร้องเพลง เออฉีกไปแล้ว
แล้วเขาเลือกไม่ร้องเพลงปุ๊บเขาเขาเลือกนี่
คนต่อไป เฮ้ย น่าสนใจ
พี่แอนเลือกเลย
ก๊อปเดี๋ยวเดี๋ยวทำตามบ้าง
คนต่อไปแบบ เธอร้องเหรอ
คือ ฉัน
ได้ถ้าเธอจะร้อง
ฉันจะตะฉันจะทำอะไร
ฉันจะเต้น ถ้าเธอจะร้องฉันจะเต้นขนาดเธอร้องอ่ะพี่แอนยังเลือกเลย
<laughs> ถ้าฉันเต้น
พี่แอนต้องเลือกแน่นอน
แล้วพี่แอนก็บอกว่า
ไม่เลือก
<laughs>
พี่แอนบอกว่าน้องดูแบบดูเด็กเกินไปแบบ
พี่กลัวเข้าไปแล้วแบบ
เข้าไปแล้วแบบทุกคนในกลุ่มดูแบบ
โตแล้วเออโดน
เออดูแบบลุกแบบ ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่ง หรอ มั้ง ถ้าเธอร้องฉันก็จะเต้นอ่า
อืม
พอสุดท้ายมาถึง
เล่นละครเลยคือ
แสดงละครเลย
คือข้ามเหมือนข้ามช่วงไปเลย
แสดงละคร
อยากทำอะไรทำ
อยากทำอะไรทำทำที่วีอยากทำอะไรทำคนสุดท้ายมาถึงแสดงละครเลย
อืม
ซึ่งเราไม่รู้ว่าหน้าเซตจริงๆอ่ะ ซีนมันอิมแพคขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่แบบว่าทุกคนร้องไห้
เพราะว่า พิธีกรร้องไห้แล้วหนึ่ง
แต่พี่กรณ์ร้องไห้ก่อนที่จะ
จริงเหรอ
คนนี้นะ
หรอ
เออ
แล้ว mentor คือตาแดงกันหมดแล้วอะ mentor คือแบบ เหมือนน้ำตาปริ่มเหมือนแทบจะทุกคนแล้วแต่พิธีกรคือหลุดไปแล้วแบบ
มันเหมือน มันเหมือนแบบว่าซีนสามสิบวิเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ดูน่าสนใจมากที่สุด
หรือว่าที่จริงอ่ะ คือเขาฟังความรู้สึกของน้องๆทุกคนมาทุกคนแล้วมันอาจจะสะสมปะแต่มันบิ้วมาเรื่อยๆอ่ะ
เออ เออใช่
แล้วคนสุดท้ายมาถึง
เป็นตัวระเบิดเนี่ย
ระเบิดเลยจ้า
ตัวระเบิดแล้วพี่แอนก็เลยบอกว่าอ๋อคนนี้อาจจะเป็นเพราะว่า เวลาเขาเขามีเวลาได้บ่ม
อ่า
แล้วก็พอมาสุดท้ายเขาเป็นคนสุดท้ายแล้วเขาระเบิดมันออกมามันเลยทำให้รู้สึกว่า เออมีมีเวลา
แต่พี่แอนก็
ไม่
ไม่เลือกอยู่ดีนะคะ และยังไม่จบ
อืม
ปรากฏว่ามีการขัดแย้งเกิดขึ้น mentor อยากขัดแย้ง
อืม
แอนโทเนียบอกว่า หนูขอจิ้มคนหนึ่งได้ไหมคะ
อืม ซึ่งพี่แอนก็บอกแล้วได้เลย
อ่า พี่แอนก็ได้เลย
แล้วแต่
พอแอนโทเนีย จิ้มคนหนึ่งได้ มาริยาก็บอกว่างั้นหนูขอบ้างค่ะมาริยาก่อน
เฮ้ยแพนเค้ก เฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอ
ใช่ปะคุณคุณว่ามาริยาก่อนว่า หรือเปล่าใช่ใช่ใช่เพราะมันสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นสามคนเลยปะ มายืนเรียงกันสามคนเลยอะ
เออใช่
จำไม่ได้ละ
ใช่
แล้วแพนเค้กก็รู้สึกว่า ทุกคนมีซีนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นฉันจะต้องหาซีนบ้าง
<laughs>
แล้วหนูขอบ้างค่ะแล้วหนูจะให้น้องคนเนี้ย
เชฟรอนเหรอเชฟรอน
ซาฟให้น้องซาฟเนี่ยมาพิสูจน์ตัวตนอีกรอบหนึ่งนะคะ
เออซาฟรอน อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวแพนเค้กจะไม่มีซีน
ซึ่งพี่แอนก็ให้โอกาส
แอนก็บอกว่าได้
แต่
อยากทำอะไรทำอยากทำอะไรทำเลย
แต่
แต่
เลือกคนเดิม
แต่คุณเลือกคนเดิม
<laughs>
อยากทำอะไรทำ ซึ่งนี่แอบรู้สึกว่า ซีนมันไม่ขลังอะ พอพี่แอนทำแบบเนี้ย มันไม่ขลังอะ
อืม
คำว่า master mentor เนี่ยมันต้องเป็นตำแหน่งที่แบบ
อืม
เหนือกว่า mentor อะ
อืม
แล้วกลายเป็นว่าพี่แอนแบบ ได้ แอนอยากให้โอกาสน้องคนนี้โอเค
อืม อืม
อ่าแพนเค้กอยากจิ้มคนนี้ก็โอเคก็แบบพี่แอนก็แบบได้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 ไปหมดทั้งที่ความจริงแบบ ถ้าพี่แอนพูดไปเลยว่า ไม่ได้ค่ะ
ไม่ เออ
พี่เลือกแล้ว มันจะรู้สึกว่าขลังแบบโอ้โหเนี่ยแหละ Master Mentor นึกออกปะมันจะแบบ
อืม
เนี่ยแหละพี่แอนเขาไม่ได้มาเล่นๆ
เออ
เขามาเพื่อเป็น Master Mentor จริงๆคือแบบ
เขาตัดสินแล้ว
ใช่จะ mentor จะมาแย้งแบบ เอ้ยหนูอยากได้คนนี้หนูอยากได้คนนั้นไม่ได้ค่ะพี่เลือกแล้ว
อืม
จบไม่ต้องมาแบบ หนูอยากให้คนนั้นคนนี้ ตัดไปเลยว่าแบบไม่ได้พี่เลือกแล้วมันจะรู้สึกว่าโอ้ แอนมาเพื่อเป็น Master Mentor จริงๆไม่ได้มาเล่นๆนะ
อืมอืม
แต่ก็นะก็อาจจะเป็นแบบ
character
อยากให้โอกาสหรือเปล่า
อ่ะใช่
เป็น feel อยากให้โอกาส
อันนี้อันนี้กูมองอีกมุมหนึ่งคือว่า
อืม
เขาอาจจะเป็นสายแบบให้โอกาสแล้วก็
อ่า
อยากอยากเออก็ก็ได้แต่ว่า เขาอาจจะเป็นคนเชื่อนิ่มๆไงหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วอะ แบบเนี้ยได้แบบนี้ได้แบบนี้ได้แต่ฉันก็ยังเลือกใน ทางที่ฉันเลือกไปแล้วอยู่ เออเป็นแบบเชื่อนิ่มๆ character เขา
อ่า
อืม
ก็ สุดท้าย ก็จะมี สามคนที่เข้ามาเพิ่มจะมี เอมมี่ปะชื่อเอมมี่ปะ
เอมี่เออ
แล้วก็รีมาแล้วก็ แล้วก็
แล้วก็คนที่หัว
<laughs> คนที่เป็น แอล จี อ่ะ
อ๋อ
คนที่เป็น แอล จี อ่ะ
เออ
เวนิสปะ
เออเออ
น่าจะชื่อเวนิสหรือเปล่า ก็เวนิสอยู่กับแอนโทเนียไป แล้วก็
อืม
เอมมี่นี่ไปทีมใครอะ
เอมี่ไปทีม
แพนเค้ก
มาเรียมาเรียปะ
ไม่ใช่แพนเค้กหรอ
ออมเพนเค้กเออใช่ใช่
ใช่ใช่แพนเค้กแล้วก็รีมาเนี่ยไปอยู่กับมาริยา
อืม
ถูกต้องปะวะ
ถูก ถูกมั้ง ไปดูอีกทีหนึ่ง
ก็ประมาณนี้เออก็ก็ดูกันเองได้
อืมแล้วแล้วหมายถึงว่าพอพอตอนสุดท้ายเซตเป็นทีมแล้ว
overall ของทีม
เออ เป็นไงบ้างแต่ละทีม
นี่ชอบทีมมาริยา พอถ่ายคลิปรวมกรุ๊ปตอนท้ายอะ
อืม
ให้ความรู้สึกว่าเป็นกรุ๊ปที่ดูโมเดลแบบ international
อืม
คือทุกคนสามารถแบบไปขึ้นแบบ ad inter ได้เลยอะ
อืม
แล้วก็ทีมแอนโทเนียเหรอ ทีมแอนโทเนียดูดูกระจายทิศทาง character ของลูกทีมจะดูหลากหลายหน่อยอะแบบบางคนก็ดูแบบดุดุไปเลยอย่างกวางคนที่ชื่อกวางอะที่ผิวเข้มๆอะ
อืม อืม อืม
หุ่นแบบ sport sport หน่อยอะก็จะแบบดูดุดุเข้มๆไปเลยเลยเป็นทีมที่
อืม
character ค่อนข้างหลากหลาย
อืม
แต่ว่าทีมแพนเค้ก
ดู strong วะ
จำไม่ได้อะ
ที่เป็นนักออกกำลังกายอะที่แบบมีมีคนหนึ่งที่เป็น แอล จี บี ที ที่หน้าหวานหวานแล้วก็มีแบบว่าคนที่เป็น
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
นักกีฬาตีเทนนิส
ก็ดูหลากหลายอยู่
อืม
แต่คือแอบรู้สึกว่าทั้งทีมแพนเค้กแล้วก็ทีมแอนโทเนียก็ยังไม่ได้ดู outstanding ขนาดนั้นในความรู้สึกตอนนี้นะ
อืม
เรายังไม่ได้เห็นการทำผลงานใน อี พี ต่อไปด้วยแหละแต่ถ้าดูแค่จากคลิปเปิดตัว
อืม
รู้สึกว่าทีมมาริยาดู outstanding ออกมามากที่สุดจากทีมอื่น
อืมมี character ดูโดดเด่น
ที่มันดูแบบสากลนะก็จบกันไปแล้วสำหรับ The Face Thailand Season หก Cycle ที่ เก้า อี พี ที่ หนึ่ง
อืม
ก็เดี๋ยวเราติดตามชมกันในอาทิตย์หน้า ใครที่อยากรับชมแบบสดๆก็ทางช่อง สาม เอช ดี เนาะ สี่โมงครึ่งหรือว่า
อีกที่หนึ่งอ่ะ
ย้อนหลังทาง Netflix ก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะจ๊ะ
อืม
บ๊ายบาย